สวัสดีจ้า มื้อนี้เนาะค่ะ สาวอีสานบ้านทุ่งสิมาย่องใบบัวบกสู่กิน ลักษณะของใบบัวบกค่ะ มันสิเป็นลักษณะเหมือนใบบัว แต่ว่านี่คือมันเกิดขึ้นตามภูเขาตามเทิงบก นี่เพิ่นเลยเอิ้นใบบัวบก เวลาที่เราสิเอามาเฮ็ดกินนี่เราจะต้องมาย่อง ย่องเอาน้ำมันแล้วก็เอามาปรุง ปรุงโดยการใส่แจ่ว แจ่วปลาทู แจ่วปลาอิหยังก็ได้ นี่ค่ะ ลักษณะการวิธีการทำการย่องนี่คือย่องเหมือนใบยะนาง นี่ค่ะ บัดทีนี้เราก็สิมาตำแจ่วก่อน เราจะเป็นแจ่วปลาทู นี่ตำหัวหอม ตำหัวหอมแล้วเราก็สิแกะปลาทูลงไปตำใส่ เพราะว่านี่เราก็เป็นป่น ป่นปลาทู ป่นปลาทูก็เฮ็ดง่ายๆค่ะ คือกันกับแจ่วปลาทูเรานี่ล่ะ ก้างเอาหยังออกดีๆเด้อพี่น้องเด้อ นี่ค่ะ เราตำปลาทูให้แหลก ตำแล้วเราก็สิใส่พริกป่น ใส่พริกป่นลงไป ตามความมักความชอบ สิมักเผ็ดมักบ่เผ็ดจั่งใดก็แล้วแต่เรา พอใส่พริกป่นลงไปแล้วค่ะ บัดทีนี้ก็สิใส่น้ำปลาร้าที่เราต้มไว้นี่ลงไป บ่ต้องใส่หลาย เอาแค่พอเป็นยั่วๆพอ ป่นปลาของเราก็แล้วแล้วเนาะค่ะ บัดทีนี้เราก็สิไปย่องใบบัวบก นี่เตรียมการปรุงรสชาติก็เหมือนแจ่วปลาทูทั่วไปค่ะ นี่ อันนี้เราก็ปรุงรสชาติแล้วเรียบร้อย ผงแซ่บผงนัวน้ำปลาปรุงแล้วเรียบร้อย บัดนี้ก็สิไปย่องใบบัวบก เราก็ขยี้ หลังจากที่เรายองแล้วเนาะค่ะนี่ ให้เราเบิ่งว่ามันออกเบิดแล้วจากใบของมันนี่ก็ เบิ่งความเข้มข้นของน้ำใบบัวบก ส่ำนี้ก็ถือว่าได้แล้ว บัดทีนี้เนาะค่ะ เราก็สิมากรองเอาเฉพาะน้ำมันแท้ๆเลย เอาใบมันออก มากรองเอา ใส่กระชอนกรองเอาเฉพาะน้ำ เอากากใบมันออก พอเราได้น้ำมาแล้วเนาะค่ะเนาะ เราก็สิเอาไปปรุง ก็คือเอาไปใส่แจ่วของเรานั่นแหละค่ะ มันจิ พอเวลาที่มันโดนโดนเนาะค่ะเนาะ มันจิกลายเป็นวุ้นเดะ น้ำใบบัวบกอะ โดยธรรมชาติของเขาเลยค่ะนี่ เมนูนี้ต้องเฮ็ดเร็วแหน่จักหน่อยเด้อค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันโดนนี่ มันสิเป็นโต มันเป็นโตคือมันสิจับกันเป็นวุ้นเลย บัดทีนี้เราก็สิเอาแจ่วเราลงไปผสม แจ่วนี่ก็ต้องเฮ็ดเผื่อเค็มแหน่จักหน่อย นี่ค่ะ แล้วก็ลงไปคนให้มันเข้ากัน มันก็สิมี รสชาติของแจ่ว เห็นบ่ค่ะ แป๊บเดียวนี่มันสิกลายเป็นวุ้นแล้ว นี่ ผู้เฒ่าเพิ่นสิมักกินเนาะค่ะแบบนี้เนาะ อาหาร พื้นบ้าน นี่พอเข้ากันได้ที่แล้วค่ะ เราก็ ตักเสิร์ฟได้เลย เนี่ยค่ะ ถ้าปล่อยโดนไว้เนี่ยมันสิเป็นวุ้น นี่ นี่คือใบบัวบก อืม เป็นสมุนไพรก็ว่าได้เด้อค่ะเนี่ย เฮ็ดแจ่วหย่องใบบัวบกแล้วก็เอามาคลุกเข้ากัน แป๊บเดียวค่ะ ถ้าเกิดว่าเราปล่อยไว้มันสิเป็นวุ้น มันเป็นธรรมชาติของเขา อืม คันเราใส่แจ่วใส่หยังเข้าไปเนี่ย มันก็สิบ่มีความกลิ่นของของใบบัวบก เพราะว่าใบไม้เขาก็สิมีกลิ่นเฉพาะตัวอยู่แล้วเนาะค่ะ อืม แซ่บๆนัวๆกับอาหารธรรมชาติกับสาวอีสานบ้านทุ่งค่ะ